ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับนี่ก็วันนี้แต่งตัวไก่มานะครับไม่ใช่อะไรนะครับก็คือผมอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับวันนี้ก็คือจะมาลองสุ่มเป็น ตัวชุดใหม่นะครับซึ่งยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเลยเป็นชุดที่แบบโอ้โหสวยมากๆนะครับเรียกว่าสวยหรือเปล่าเรียกว่าเท่มากกว่านะครับมันเท่อะคุณผู้ชมครับ เหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นชุดอะไรไหนนะเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอะคุณผู้ชมกิจกรรมเดี๋ยวผมยังไม่หาเลยแต่ว่ามันมีจริงเปล่าเนี่ยผมว่า เข้าผิดเซิร์ฟไหมเนี่ยอ้าว นี่เป็นชุดนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหม เฮ้ย ตอนแรกผมคิดว่าแบบเห็นต่างประเทศเขาใส่คิดว่าแบบเขาลง mod ไงก็เป็นกิจกรรม9เพชรเหมือนเดิมนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้เห็นเขาเขียนว่า9เพชรนะครับคิดว่าเขาลง mod นะครับแบบเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยที่จริงมันมีจริงๆนะครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็มีชุดมาเยอะมากๆคุณผู้ชมครับดูดิวันนี้ก็จะมาลองดูแล้วกันนะครับนี่มีชุดตัว หู จิ้งจอกด้วยนะครับแล้วก็หัวขาวแล้วก็จะเป็นฟีนิกซ์นะครับคุณผู้ชมเฮ้ย เอาว่ะคุณผู้ชมครับก็เริ่มต้นเขาบอกว่า extra 9เพชรหรอคุณผู้ชมครับมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับชุดนี้คือแบบ โคตรเท่คุณผู้ชมครับเท่มากโอ้โหแล้วก็เป็นแบบแขนยาวด้วยนะครับปลอกแขนด้วยมาก็9 diamond นะครับสำหรับผมมีอยู่ทั้งหมด 2,200 นะครับไปจัดไปเลยแล้วกันนะครับก็ มันจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้กิจกรรมของเขาเลยนะครับเพราะว่าไม่ใช่ภาษาไทยนะครับอุ้ยมันจะเป็นยังไงเนี่ย หัวเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ปั๊บเอาเพชรผมลดอุ้ย การลดเพชรที่เท่มากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นการแบบโอ้โห ลันตัวเลขด้วยนะครับนะตอนนี้ผมสามารถซื้อได้ยังคุณผู้ชมครับหรือว่าผมต้องสุ่มอีกผมไม่เข้าใจอ่ะคุณผู้ชมครับไหนลองดูดิ อ่ะบวกเพิ่มมาอีก 3% แล้วเอา ยังไงอะ โอ้ยแล้วเพชรก็ลดนะคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้คือแบบชุดก็ลดอ๋อชุดลดราคาแล้วคุณผู้ชมครับ689แล้ว ปั๊บ ชุดลดราคาไหมอุ้ย ลดลงแล้วคุณผู้ชมครับเฮ้ย คือมันเป็นแบบใช้9เพชรเพื่อลดราคานั่นเองนะครับ อันที่จริงคือเราต้องซื้อของพวกนี้ก่อนนะครับเราถึงจะได้นะครับโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะซื้ออะไรไปดีอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองซื้อเป็นตั๋วละกันนะครับ ปั๊บ ซื้อได้แล้วคุณผู้ชมครับแค่ซื้ออย่างเดียว <laughs> แค่ซื้ออย่างเดียวก็สามารถซื้อชุดได้เลยนะครับแล้วก็ขั้นที่2ก็น่าจะเป็นชุดกอจิมะ ขั้นที่2เป็นชุดกอจิแล้วก็ขั้นที่3คือเป็นชุด ผู้หญิงนะครับนี่ตัวนี้มันอยู่ใน diamond หรือเปล่าที่ผมเคยเห็นนะของเซิร์ฟไทยนะตอนนี้ก็คือ614 diamond ผมว่ามันยังแพงไปว่ะคุณผู้ชมครับไป อัปเกรดไปเรื่อยนะครับคุณผู้ชมผมว่ามันจะต้องถูกลงกว่านี้เยอะแน่นอนปั๊บ เพิ่มไป 5% โอเค64เพชรเอ้ย 64% ละโอ้โหเหลือ500แล้วนะคุณผู้ชมครับโอเคเอ้าซื้อกดผิด <laughs> น่าจะแบบซื้อเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะซื้อดูต่อเนื่องไปเลยดีกว่านะครับปั๊บ ดูดิ มันจะลดได้สักเท่าไหร่เคียวคุณผู้ชมครับตอนนี้ อันที่จริงคือแบบเพชรผมยังเหลือเยอะเลยนะเนี่ย เฮ้ยที่จริงคือถ้าเราใช้9เพชรเนี่ยคือแบบมันจะลดราคาได้คุ้มกว่านะผมคิดว่าน่าจะอย่างนั้นนะแต่ผมพลาดไปซื้อแล้วอ่ะคุณผู้ชม โอ้โห มันจะสูงสุดคือ 100% ป่ะ นี่ อ่ะ 69% ละขึ้นไป 5% ก็ต้องเป็นเท่าไหร่74% ป่ะผมจะเอาแบบ 100% ได้ป่ะ 100% ได้ไหมคือแบบถ้าเรา 100% คือเราจะได้ ชุดราคา0เพชรเลยนะ เอาจริงๆ ดูดิว่ามันจะได้0เพชรจริงๆไหม ผู้ชมว่ามันได้ไหม มันเป็นไปได้ป่ะเดี๋ยวผมลองดูดีกว่าผู้ชมครับใช้ทีละ9เพชรเองอ่ะคือแบบโคตรมหัศจรรย์นะกิจกรรมนี้ ดูดิ83แล้วผมไม่แบบขี้เกียจรออ่ะแอนิเมชันมันเยอะไปอ่ะผู้ชมอยากให้ข้ามว่ะมีไหม ข้ามแอนิเมชันอ่ะ <laughs> ตอนแรกก็น่าลุ้นดีอยู่หรอกแต่ว่ามันก็เวอร์เยอะไปอ่ะอุ้ยอ๋อมันตันแค่85โอ้คุณผู้ชมโอ้โห แล้วราคาเท่าไหร่เอ่ยอุ้ย224เพชร โคตรถูกคุณผู้ชมครับผมไม่น่ารีบเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าเมื่อกี้ผมไม่พลาดซื้อไปราคา500เพชรมันก็จะเหลือเพชรประมาณ 2,000 แล้วคุณผู้ชมครับประมาณ 2,020 แล้วเราจะซื้อชุดได้แค่200ราคา200เองคุณผู้ชมครับถ้ากับว่าเราหมดไปแค่ไม่กี่เพชรนะคุณผู้ชมครับ 200-300 เพชรเองชุดนี้ก็ ถือว่าใกล้เคียงนะครับไล่เลี่ยกันนะครับโอเค ก็ตอนนี้ผมก็ซื้อไปแล้วแหละซื้อตั๋ว EVO ไปสักใบหนึ่งปั๊บ ทีนี้เราก็สามารถซื้อชุดได้แล้วใช่ไหม นี่ นี่เห็นไหม มันลดได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าเพชรมากกว่า300อ๋อมันจะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะคุณผู้ชมครับคือแบบสำหรับคนที่แบบเพชรน้อยๆนะครับคุณผู้ชมกิจกรรมนี้เหมาะสำหรับคนเพชรน้อยมากแต่เพชรผมมันมากกว่า300ไงมันก็เลยแบบเริ่มต้นได้สูงไปนะคุณผู้ชมถ้าใครแบบเพชรน้อยกว่า49นี่คือแบบจะถูกมากๆเลยครับคุณผู้ชม น่าสนใจมากอยากให้กิจกรรมตัวนี้เข้าเซิร์ฟไทยมากๆเลยนะครับดูดิของรางวัลก็จะมีพวกชุด หัวขาวนะครับที่หลายคนตามหาแล้วก็จะเป็นชุดตัวนี้นะครับนี่เห็นไหม ชุดอะไรคุณผู้ชมครับ จิ้งจอกนะครับแล้วก็ฟินิกนะครับแล้วก็ชุดเหมือนแบบชุดแหวนไหมตัวนี้ <laughs> แล้วก็ชุดไทยบ้านนะเนี่ย <laughs> แล้วก็เป็นกระทะแตงโมนะครับแล้วก็ตัวละครนะโอ้ยตัวละครก็มาเยอะ ก็พวกตั๋วยิบย่อยอะไรประมาณนี้แหละตอนนี้ผมก็ซื้อไปละเดี๋ยวเรามาดูชุดดีกว่านะครับว่ามันเท่ขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมนี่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  มา นี่เลยแพ็กเกจนะครับคุณผู้ชมอุ้ย เพกบอลซี่สเก็ตบอยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอุ้ย มันเป็นชุดอะไรคุณผู้ชมครับดูดิผมขาวด้วยแยกผมได้ไหมอ่ะโหอยากให้แบบแยกผมได้อะแต่คือแบบมันปิดตาคุณผู้ชมครับหมวกแก๊ปนี่คือแบบปิดตามองไม่เห็นตาเลยเงยขึ้นได้ไหมเพื่อน <laughs> อุ้ยแล้วก็ ผ้าคลุมตัวนี้มันคุ้นๆจังอ่ะเหมือนมันเคยมีแล้วนะครับคุณผู้ชมเป็นตัวเดิมเหมือนไหมเนี่ย แต่มันน่าจะแยกกันแหละคุณผู้ชมครับแต่พูดถึงคือแบบมันดีไซน์มาเหมือนเดิมอ่ะ นี่ อันนี้คือเท่มากอ่ะเป็นเหมือนชุดอะไรคุณผู้ชม <laughs> เท่อันนี้เท่เท่ ชุดหน่วยรบปะบ่า <laughs> อะไรอ่ะความรู้สึกเหมือนอะไรอ่ะความรู้สึกเหมือนกำลังบินอยู่เลยอ๋อเป็นชุดเหมือนชุดนักบินที่ผมคิดนี่เองคุณผู้ชมครับ อ๋อเป็นมันคล้ายๆชุดนักบินนะครับโดดร่มอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่เห็นไหมร่มกลางข้างหลังเลยนะครับอุ้ยเทมาครับคุณผู้ชมครับเรามาเหมาชุดกันดีกว่านะครับปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมาชุดไปเลยอ่ะเป็นชุดหัวขาวนะครับซื้อไป200นะครับไม่แพงเลยถูกมากทางร้านค้าคือมันลดทางร้านค้าเลยคุณผู้ชมครับทั้งแบบชุดใหญ่แล้วก็ชุดนี้ด้วยนะครับชุดในร้านค้าแล้วก็ชุดใหญ่ด้วย เห็นไหม ก็2,000 เพชรผมเนี่ยได้ไปประมาณ4ชุดโอ้โหโคตรคุ้มอ่ะกิจกรรมนี้ คือที่จริงถ้าผมไม่ซื้อหลงกลไปซื้อเมื่อกี้กดผิดอ่ะน่าจะแบบได้เยอะกว่านี้นะครับโอเค โอ้โหถือว่าคุ้มที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะกิจกรรมเนี้ยผมยอมรับเลยว่าดูดิผมได้มากี่ชุดนะปกติเฉลี่ยเนี่ยเซิร์ฟไทยเนี่ยชุดละประมาณ 1,000 เพชรเป็นอย่างต่ำนะครับแต่นี่อะไร1 2 3 4 5 6 ชุดนะครับคุณผู้ชม6ชุดแค่เท่าไหร่ 1,600 เพชรนะครับ6ชุดแค่ 1,600 เพชรนะครับโอ้โห โคตรถูกคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าผมได้มากี่ชุดนะครับแพ็กเกจนะครับปั๊บ ไหนนะ นี่เห็นไหมนี่ชุดหลักของเรานะครับแล้วก็ชุดที่เหลือแบบโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับนี่ ได้ชุดมาใหม่นะครับนี่ ไหนๆก็เอาซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่ก็กระไรอยู่นะครับปั๊บนี่ แขนดำนะคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นชุดที่แบบไม่เคยมีนะชุดที่แบบปลอกแขนแบบนี้ยังไม่เคยเห็นแล้วก็มีแบบกางเกงขาดตรงนี้ด้วยนะครับเป็น <laughs> ล้มมาปะเนี่ย <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับปั๊มนี่